สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรายการคณบดีพาชิมครั้งที่ 3 นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่อาคารประสานมิตรซึ่งถือว่าเป็นอาคารแรกของมศวแห่งนี้ด้วยนะครับสำหรับ EP วันนี้พิเศษนิดนึงครับคือผมมีดาว TikTok ของคณะสังคมศาสตร์ที่จะมาร่วมในรายการด้วยขอเชิญน้องโอโซนมาเลยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอโซนครับมีอะไรแนะนำอาจารย์ครับวันนี้
เดี๋ยววันนี้ EP แรกอาจารย์ภูมิไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ EP ที่2ไปกินเครื่องดื่มเดี๋ยว EP นี้ไปอาหารตามสั่งครับแต่ว่าคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาวมากและอร่อยมากครับ
เยี่ยมครับเราต้องเชื่อเขานะฮะเดี๋ยวไปกันครับ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวกระโดดไปกันแล้วกันครับ
โอเคครับ
3 2 1ตอนนี้อาจารย์ภูมิครับก็มาถึงตรงท่าเรือมศวแล้วนะครับก็ร้านที่เราจะกินวันนี้ก็อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ
ก็แสดงว่ามาได้สะดวกเลยนะฮะใครสนใจมาทางเรือก็มาถึงร้านเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะกินนะครับอาจารย์ภูมิก็ที่แห่งนี้อาจารย์พอจะทราบไหมว่าประวัติความเป็นมาแถวนี้แต่ก่อนเป็นไงก่อนจะมาเป็นร้านอาหาร
เท่าที่อาจารย์จำได้นะฮะสมัยก่อนเนี่ยบริเวณคลองแสนแสบตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นหอพักก็จะมีทั้งในส่วนของนิสิตและก็บุคลากรอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเรามองไปทางฝั่งตรงนู้นเองเนี่ยเราจะเห็นสะพานข้ามคลองแสนแสบแต่เดิมเนี่ยเขาจะมีเรือข้ามฟาก ตอนสมัยอาจารย์เรียนอยู่ประถมประสานมิตรเองจำได้ว่าเวลาเรานั่งเรือข้ามฟากคลองแสนแสบเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเรือแจวแล้วก็เก็บเงินครั้งละ2 สลึง
ก็คือข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งนึง
ใช่ครับแต่พอตอนหลังมีสะพานมาตรงนี้เรือก็เลยหายไป
ครับผม
โอโซนมาทานที่ร้านนี้บ่อยไหมฮะ
ก็ค่อนข้างบ่อยครับตอนเย็นก็มาทานบ่อยๆนี่เลยครับอันนี้ก็จะเป็นหมึกผัดไข่เค็มครับแล้วก็อันนี้เป็นมาม่าผัดแล้วอันนี้ที่เด็ดครับต้มยำทะเลรวมมิตรบอกเลยว่าอร่อยมากมันฝีมือแม่เลย
มีอะไรแนะนำบ้างครับเนี่ย อ๋อแสดงว่าจุดเด่นของร้านนี้ก็คือเป็นอาหารตามสั่ง
ใช่ครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงเลยครับนิสิตก็ทานได้
นะครับ ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเมนูแรกเลยครับอาจารย์ภูมิอันนี้เป็นหมึกผัดไข่เค็มครับ
โอเค อันนี้คือหมึกผัดไข่เค็มนะโอโซลอง
ครับผม
ดูครับนี่ครับผม
ทำมาครับ
ปลาหมึกสดนะฮะนี้
สดมากครับไข่เค็มก็คืออร่อยมากครับ
ไม่เค็มมากจนเกินไปเผ็ดก็ไม่มากกำลังดีเลย
ใช่ครับ
มาม่าดีกว่าอาจารย์
ได้ครับอาจารย์น่าจะชอบ
ส่วนตัวชอบมาม่ามาก
เหมือนที่บ้าน
นี่มา
ได้ครับ เป็นไงครับอาจารย์ภูมิ
อร่อยครับอันนี้คือเมนูขายดีเขาเลยเนาะ
ใช่ครับขายดีครับ นี่
ต่อไปก็คือ
อันนี้ที่เด็ดทางร้าน
ทีเด็ดทางร้านนะฮะอันนี้
แนะนำเลยต้มยำทะเล
แนะนำเลย แสดงว่ามาทุกครั้งสั่งเกือบทุกครั้งเลยนะฮะเนี่ย
สั่งทุกครั้งครับหรือบางครั้งก็เอามาม่าใส่เข้าไปเลยครับ
ต้มยำมาม่าไปเลย
ต้มยำมาม่าเลยครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ
แซ่บจี๊ดจ๊าดอร่อยมากฮะ
เข้มข้นมากครับ
เข้มข้นเข้มข้น สมแล้วเป็นร้านที่บุคลากรกับนิสิตชอบมานะฮะเนี่ย
ใช่ครับต้องมาทานถ้ามาต้องกินอันนี้ก่อน
อร่อยมากอร่อยมาก
ครับผมแล้วอาจารย์ภูมิชอบทานอะไรครับ
ปกติเป็นคนชอบทานอาหารไทยเนี่ยแหละฮะ
ครับผม
อาจารย์ว่าอาหารไทยเนี่ยมันมี รสชาติครบทุกอย่างเนาะ
ใช่
อย่างบางทีเราไปทานอาหารต่างประเทศก็จะมีรส ซ้ำๆเดิมๆหรือวิธีการในการที่จะคุกจะทำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยหลากหลายอาจารย์ว่าคนไทยเนี่ยสามารถเอาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมารวมกันแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่อร่อยได้ร้านนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยฮะ
ใช่ครับอาหารไทยแบบเข้มข้นรสจัดถึงเครื่อง
ครับ
อร่อยมากครับ เมนูมาเพิ่มครับผัดผักบุ้งครับ
ผัดผักบุ้งนะฮะ
เหมาะกับสาย healthy ด้วย
ซึ่งดีกับสุขภาพมากนะฮะอย่างนี้ ดูแล้วน้ำมันไม่เยอะนะฮะลองชิมดูครับ
เป็นไงครับอาจารย์
กรอบอร่อยมากฮะอร่อย
เผ็ดกำลังดีด้วยไม่เผ็ดเกินไปหวานมาก
อร่อยครับอร่อย เนี่ยโอ้ตอนนี้ดูไป ยังไม่เที่ยงนะแต่คนเริ่มมาเยอะแล้วนะฮะ
ใช่ เป็นไงบ้างครับอาจารย์ภูมิอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับโอโซนวันนี้ต้องขอบคุณโอโซนมากนะครับที่พาอาจารย์ไปลองร้านอร่อยๆของทางมศวเองแล้วก็ต้องขอบคุณไปถึงสโมสรนิสิตคณะสังคมศาสตร์ด้วยนะครับที่มาช่วยอาจารย์พาโอโซนมาในวันนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของสโมสรมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ได้ครับก็ฝากช่องทางการติดต่อนะครับของสโมสรนิสิตคณะสังคมศาสตร์นะครับก็มีทั้งIG Facebook แล้วครับแล้วก็ Twitter นะครับก็สามารถติดตามได้เลยตามช่องทางนี้ครับ
เยี่ยมครับส่วน EP ต่อไปจะเป็นอะไรติดตามกันนะครับถ้าใครชอบช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ